นี่ฮะ กินหนอนยางครับ สวัสดีครับนะเจอกับผมอา5 ฟิลลี่เนาะ วันนี้ผมจะพามาตกปลาช่อนยักษ์นะวันนี้จะโดนหรือเปล่าเนาะ ดูสภาพหมายมันครับ นี่ก็เป็นฝายหลวงเนาะเป็นฝายบำบัดน้ำเนาะ มีแต่ปลาช่อนใหญ่ๆมากครับแถวนี้ นี่จะโดนไหมผมก็จะใช้เหยื่อเป็น ปลายางเนาะ ปลายางแล้วก็เตรียมกระดี่มานิดหน่อยฮะเพราะว่าดูจากหมายตรงนี้น่าจะเล่นได้ ดูสภาพหมายครับ นี่ก็ปีใหม่แล้วเนาะ หาผลงานส่งท้ายซะหน่อยครับผม นี่จะหมานไหม ดูนะครับนี่ก็สภาพหมาย น้ำลึกบ้างตื้นบ้างเนาะตลิ่งส่วนมากจะตื้นหน่อยนะฮะลงไกลๆก็จะลึกหน่อย เดี๋ยวมาดูเหยื่อกันผมมีเหยื่ออะไรบ้างนะครับ จะใช้วันนี้ตามกันนะครับเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ผมเพิ่งหัดทำคลิปเนาะอาจจะ ไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็จะทำไปเรื่อยๆแหละครับผมอันนี้ก็จะเป็นช่วงหน้า ปลาช่อนผมก็เล่นปลาช่อนไปเล่นปลาสูบก็เล่นปลาสูบไปเนาะ แต่ถึงฤดูหน้าดินแล้วผมก็จะออกหมายแล้วตอนนี้ลูกก็โตๆแล้ว นี่ครับผมจะใช้สี นะสีดำ เพราะน้ำมันออกขุ่นๆก็เขียวเนาะ ก็สีเขียวนะครับ นี่เตรียมมาสี่สีครับ แล้วก็อยู่ที่รอกแล้วก็นี่ฮะ ตัวนี้ ที่โดนไปวันนั้นนะครับจะเป็น ซีแมนตัวนี้จะ ความยาวประมาณ5 เซนนะ3 นิ้วเนาะ ตัวนี้หมานอยู่ครับ มันจะเลื่อมๆเนาะ ก็เป็นตะกั่วอย่างนี้เลยครับมัดตรงนี้เลยครับผม เรามาดูกันครับจะโดนไหมครับขอบคุณมากครับติดตามรับชมนะครับเนาะ ฝากด้วยนะครับช่องอา5 ฟิลลี่นะครับเนาะ ลองซีแมน 4 เซนกันกินไหม สีแม่นฮะ นี่ประมาณโลกว่าครับ กัดทุกไม้เลยครับ ดูไซส์ครับ อันนี้ไซส์เล็กครับเนาะ นี่ประมาณโลกว่าครับ นี่ครับเต็มปากครับซีแมน ยกครับ เนี่ย เต็มปากเลยครับ โอ้โห กัด3ทีไม่ได้ฮะ ครับ เดี๋ยวนะขอเก็บปลานะครับ โอเคครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ดูจากแขนผมนะกับปลานะครับ ก็โลกว่าๆเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมีไซส์ใหญ่หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมใช้ซีแมน4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เอาเรื่องอยู่ครับ นะครับกดก่อน แรงเหลือเกิน นี่ผมจะใช้ก็เป็นซีเมนต์เหมือนเดิมเนาะแต่ทีนี้ผมเปลี่ยนวิธีมัดใหม่เนาะเราจะใช้ลูกหมุนแบบนี้เนาะ เผื่อว่าเราจะได้เปลี่ยน เป็นกิฟแต่ก็เล่นกระดงกระดีเล่นปลั๊กเนาะ นี่ผมจะลองดูผมจะโดนไหมครับ จะต่อตรงนี้เลยนะฮะ ผมจะโดนปลาหรือเปล่าครับ หมายปลาช่อนยักษ์ครับ ทุกตัวมีไซส์แน่นอนฮะ คลิปนี้ก็อาจจะส่งท้ายปีเนาะ ดูผมจะโดนไหมนะครับ ก็เหยื่อมาหลายอย่างครับทั้งปลั๊กทั้งกระดี่ดูมันจะกินอะไรแน่นะฮะ ผมว่าปลายางก็โอเคนะครับ นี่นะ นี่ครับ ไปดูกันครับจะโดนไหม ยกครับยก กัดครับกัดแล้วครับ ไซส์จะไซส์ไหนนะฮะ ได้ครับ ไซส์นะครับ โอ้โหครับนี่ครับ สามไม้ยกครับโดนเลยครับ นี่ฮะ ช็อต ยักษ์ครับโอ้โหโลครึ่งตอนนี้อุ้ยไปแล้วครับ เกือบหลุดครับโอ้ กอมินครับนะฮะผมขอเก็บปลานะครับ โอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ ไปครับผม ไปครับแต้มที่3ครับวันนี้ ซีแมนเนาะ โห กัดดุเหมือนกันครับ นี่ฮะได้มา2 3ดูช่อนยักษ์นะครับ นี่ครับผม นี่ไซส์เกือบ2แล้วนะครับ ยังไม่เจอยักษ์ครับอันนี้ก็ยักษ์แล้วนะครับ นี่ฮะกัดซีแมนนะครับเนาะ ไม่เต็มปากเท่าไหร่ครับส่งนานไม่ได้ครับปลาหมายนี้ครับ เพราะว่าส่วนมากจะขาดครับโดนไปแต่ละตัวนะ นี่ฮะสวยๆครับ คอกเดียวกันเลยมั้งเนี่ย ดูครับเดี๋ยวผมจะขวดน้ำเทียบไปดูนะครับ นี่ครับดูไซส์ เดี๋ยว ขวดนี้เลยว่ะ ครับช่อนไซส์ใหญ่ครับ ครับผม เนี่ยฮะ ดูแขนผมฮะแขนผมก็ปลานะครับ ครับผม ใหญ่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับผม นะครับใหญ่ไหมครับผม เดี๋ยว จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับนี่ครับปลาช่อนที่ได้ครับผม 3 ตัวนะฮะเหมือนจะอากาศดีวันนี้เลยโดนดีครับ ปกติตีวันนี้ไม่ค่อยกัดเท่าไหร่นะฮะนี่ฮะปลาช่อน ฝายหลวงธรรมชาตินะครับเนาะ ก็มาลองกันได้ครับ นี่ฮะ กินหนอนยางครับ หนอนยางอ่ะ ซีแมนเนาะ จะลองเอาซีแมน4 เซนมาลองไอ้4 นิ้วมาลองสักหน่อยว่าจะโดนไหม โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับโอ้ยกับปลาช่อนไซส์ big big นี่ฮะยังหายักษ์กว่านี้ไม่เจอนะฮะ แต่รุ่นนี้ก็ยักษ์แล้วครับ เห็นไหมฮะ ไซส์โลกว่านี่ก็ น่าจะมี 5-6 โลครับ3 ตัว น้ำยาขนมจีนแน่นอนเดี๋ยวไปฝากแม่ครับปีใหม่เนาะ โอเคครับฝากติดตามอา5 freely ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ถูกใจนะครับเนาะ ผมก็หัดทำคลิปอยู่นะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เดี๋ยวจะทำให้ดีมันดีขึ้นนะครับเนาะ โอเคครับฝากด้วยนะครับผม อา5 freely เด้อ เดี๋ยวเจอกันผลงานหน้าดินนะครับ ให้ดูปลาดูไซส์แขนกับปลาผม นะครับแต่ละตัว ครับผม โลกว่าเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม จะลองชั่งปลาดูนะครับว่ามันหนักเท่าไหร่เนาะ ดูนะ ตัวแรก ตัวเล็กกว่าวันนั้นนะ แต่ก็ไซส์ดีอยู่ ตัวนี้น่าจะมีโล ตัวนี้2.5 ขีดครับตัวเล็กตัวแรก ที่สองครับ เอ้ย2.5 ขีดเท่ากันเลย ช่างไซส์เท่ากันหมดเลยช่าง ตัวนี้น่าจะหนักสุดครับ ตัวนี้โลครึ่งพอดีครับตัวนี้ ยังหาใหญ่กว่านี้ไม่ได้ครับต้องเดี๋ยวไปแก้มือใหม่ครับ เห็นไหมเนาะ โอเคครับฝากติดตามนะฮะฟิลลี่เนาะ เดี๋ยวจะไปหาใหญ่ๆกว่านี้ ครับ มีปลาอื่นนั่นแหละแต่เอาเหยื่อปลอมไปตกไง ครับ อันนี้โลครึ่ง ตัวนี้ตัวใหญ่สุดสองตัวนั้นเท่ากันเลยน้ำหนักเท่ากันเลย เอาช่างลองดู ช่างดูครับ โลครึ่งเนาะ
โลครึ่ง
ลองของช่างนะครับอันนี้กิโลดิจิตอลกับกิโลอันนี้กิโลกรัมเนาะ นี่มันโล4โล5เอ้ยกิโล5เลยว่ะเนี่ย นะฮะ ลองดูครับตัวใหญ่ตัวนี้ จะโลครึ่งไหม
เจาะไม่ได้
กิโลผมกับกิโลช่างไอ้ขี้โกงดู
อันนี้แข็งกว่าขีด น่าจะขีด
ใช่ไหมใช่ไหม ลองดูครับ โลนะโลครึ่งเท่ากันครับอันนี้โล
เฮ้ยเท่ากันว่ะ
1505ฮะตัวนี้
โลครึ่งเลยแหละ
โลครึ่งใหญ่กว่าวันนั้นเนาะ วันนั้นน่าจะรุ่นนี้ อันนี้รุ่นนี้เท่ากันเลย2ตัวน้ำหนักเท่ากันเลย โล2กับโล3
วันนี้เพิ่งโดนเลยนะเนี่ย
โดนมาดๆเลยครับนี่ฮะ ลองดูจะหนักไหม ดิจิตอลกับกิโลกรัมโล 2.9 โล 3
โล 3โล3 2 5
นะฮะ เห็นไหมโล3 1325ครับตัวนี้ เท่ากันฉะนั้นก็น้ำหนักเท่ากัน1325เอาโล3แล้วนะของผมมันแข็งได้กันนะ ของผมได้2กว่า เออว่ะใช่มันเกือบ4เกือบโล4
เท่ากันแหละ
ใช่ไหม
เออ
แต่ตัวนี้ก็เท่ากันน้ำหนักเท่ากันเลย
กิโลกรัม เท่ากัน
จะลองดูช่าง3ตัวจะได้กี่โลถึง5โลไม่ถึงหรอก เหมาไปเลยตัวนี้ เท่ากันตัวนี้ก็เท่ากัน เฮ้ยตัวนี้เบากว่าเฉยเลย125 1245
1245 เกือบ3
โอเคครับเดี๋ยวปลานี้ไปฝากมาแม่ก่อนนะฮะ โอเครู้เรื่องเราไปล่าใหม่หาใหญ่กว่านี้ได้